สมองของคนเราประกอบด้วยของเหลวมากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดวันไหนร่างกายของเราขาดน้ำเนี่ยประสิทธิภาพในการใช้สมองความคิดหรือความสามารถในการทำงานของระบบอื่นๆในร่างกายก็จะลดลงไปด้วย นี่ก็คือสาเหตุนะคะที่ทำไมเราจะต้องดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้วค่ะ
ดื่มน้ำนะคะ
เพียงเวลาไม่กี่วินาทีเนี่ยจะทำให้การทำงานระบบต่างๆของร่างกายดีไปอีกหลายชั่วโมงรวมทั้งทำให้คุณสดชื่นกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นจากหนังสือเล่มนี้แล้วก็แจกกันซะเลยนะคะสำหรับถอดรหัสอัจฉริยะค่ะ
ด้วยค่ะ
Mind Game นะคะต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ expernetbook ด้วยสำหรับหนังสือเล่มนี้โทรเข้ามาเลยนะคะ ห้าท่านแรกก็จะได้รับไปเบอร์ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ส่วนเสื้อผ้าและเครื่องประดับต้องขอขอบคุณ Miss Pretty Oregano และ Perry Perry ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้